ถัดจากฟุตบอลไทยลีกครับขยับมาดูฟุตบอลที่เป็นกระแสมากๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคือฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนนะครับพาไปดูคู่ชิงอันดับที่สามก่อนเลยครับเมื่อวานนี้ครับเป็นการเจอกันของอัสสัมชัญศรีราชากับหัวหินครับ ฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนนะครับรายการแชมป์กีฬา เจ็ด เอช จี สองพันยี่สิบห้า นะครับแข่งขันกันที่สนามสุพัชลาไสยครับให้ดูบรรยากาศภาพนะฮะนี่เป็นภาพที่แฟนๆฟุตบอลไทยคิดถึงกันเลยครับคือสนามศุภแฟนบอลนี่เต็มอัฒจันทร์แบบนี้นะครับนี่เป็นคู่ชิงอันดับสามครับอัสสัมชัญศรีราชาเจอกับหัวหินวิทยาคมนะครับเริ่มเกมมาเป็นหัวหินครับที่ออกสตาร์ทได้ดีกว่าชนะไปนำไปก่อน สองศูนย์ นะครับแต่ว่าจากนั้นเนี่ยอัสสัมศรีครับก็มาเร่งเครื่องแล้วก็ยิงห้าประตูรวดแซงชนะไป ห้าต่อสอง ครับแล้วก็คว้าอันดับที่สามให้ดูบรรยากาศครับ
ครับ
โอ้โหนี่คือคือ
นี่คู่ชิงที่สามก่อนนะ
ด้วยความคลาสสิกของสนามศุภนะ
ครับ
หลายๆคนคิดถึงบรรยากาศนี้แล้วแฟนๆนี่มากันเต็มอัฒจันทร์ทั้งสองฝั่งเลยครับซึ่งอันดับสามเนี่ยนะครับเป็นอัสสัมชัญศรีราชาครับคว้าไปครองแล้วก็คว้าทุนการศึกษาไป สี่หมื่น บาทส่วนอันดับสี่ก็คือโรงเรียนหัวหินวิทยาคมครับคว้าเงินรางวัลไป สองหมื่น บาท
นี่ก็คือบรรยากาศของรอบชิงอันดับที่สามนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าแฟนบอลเนี่ยก็เริ่มเข้ามา
เนี่ยดูครับภาพนี้
เต็มความจุบนอัฒจันทร์ของสนามสุพัชราไสยแล้ว
คือตอนนี้เนี่ยสนามศุภความจุเนี่ยประมาณ สองหมื่น คน
ครับผม
ก็เต็มเลยครับเมื่อวานนี้นี่คู่ชิงที่สามแล้วก็มีรายงานว่าแฟนๆเนี่ยไปรอคือด้วยความที่รายการนี้เปิดเข้าชมฟรี
อ่า ครับ
ก็คือใครมาก่อนได้เข้าก่อนเนี่ยมีแฟนๆไปรอคนแรกเขาไปสัมภาษณ์มาบอกว่าตีห้านะ
ถูกต้อง โอ้โหและแข่งช่วงบ่าย
<laughs> ฟุตบอลเตะกันบ่ายครับ
ครับ
มารอตั้งแต่ตีห้าแล้วโอ้โหต้องบอกกระแสนี่มันยอดเยี่ยมจริงๆ
ครับผม
อันนี้คือคู่ชิงอันดับที่สามนะครับ
ครับ เอาแล้วก็ไปต่อกันเลยนะครับขณะที่รอบชิงชนะเลิศคุณแม็กซ์ฤทธิเดชครับเห็นหรือเปล่าครับก็เมื่อสักครู่เนี่ยคืออัฒจันทร์ยังเต็มอยู่นะอันนี้ครับหมอนทองนี่รถกองเชียร์นะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าก็มาแบบเริ่มทยอยกันมานะครับ
นี่ชัยนาทด้วย
ต้อง ถูกต้องครับแล้วก็ต้องบอกว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่แฟนบอลจำนวนมหาศาลเนี่ย หลั่งไหลเข้าไปในสนามสุพัชลาไสยนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันครับหลังจากที่โรงเรียนหมอนทองวิทยาจากจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยกลายเป็นกระแสไวรัล
ครับ ครับ
ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับก็มีแฟนบอลจากทั่วประเทศเลยนะครับหลั่งไหลมาชมเกมกันก็ประมาณ เจ็ดสิบสามสิบ แหละ
ใช่
อ่าก็คือแฟนบอลหมอนทองเนี่ย เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่า
นี่แฟนบอลชัยนาทก็ตามมาเหมือนกัน
อ่าแฟนบอลชัยนาทก็มีตามมาเหมือนกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่คุณแม็กได้รายงานไปเมื่อสักครู่เนี่ยความจุจริงๆเนี่ยประมาณ สองหมื่น
ครับ
ของสนามศุภนะครับในอัฒจันทร์โดยรอบแต่ว่าถ้าตัดเข้ามาใน
อ่า
ลู่วิ่ง
โอ้โหเนี่ยครับ
ก่อนอาจจะดูแค่ลู่วิ่งก่อนนะยังไม่ถึงขอบสนามถ้าลู่วิ่งจริงเนี่ยมันได้
อ่า
สามหมื่นห้าพัน
ใช่ครับ
แต่นี่กลายเป็นว่ามันมากกว่านั้นสิครับแฟนบอลเนี่ยมันทะลักเข้ามาแล้วกลายเป็นว่าคือมันมีจอใหญ่ที่นิมิบุตรด้วย
ใช่
อ่าแต่ว่าไม่พอครับเพราะคนเนี่ยแทบจะพังประตูเข้ามาในสนามแล้วแล้วสุดท้าย
ใช่เนี่ยครับ
ฝ่ายจัด
ตามภาพเลยอ่ะ
อืมกลายเป็นตัดสินใจให้แฟนบอลนะเข้ามา ถึงขอบสนามเลย
ครับ คือเข้ามาเนี่ยครับ ชิดเส้นเตะมุมเส้นออกข้างออกหลังเลยครับ
โอ้นี่ครับ นี่ครับคือแบบคือมันเป็นการจัดการหน้างานด้วยแหละแล้วดูโอ้โหนี่วี
โอ้ ใช่ นี่ตั๋ว
ไอ พี
ตั๋ว วี ไอ พี ด่านฟ้าลานจอดรถตึกต่างๆ
โอ้โห
แล้วดูครับบรรยากาศ คือนี่คือบรรยากาศที่ไม่ได้เห็นภาพแบบนี้มานานมาก
ครับผม
นะ ล่าสุดก็คือ Kings Cup ปี สามหก
อ่า
เลยครับ
ครับผมมีรายงานว่า ห้าหมื่น คน
ครับ
ห้าหมื่น คนในสนามแห่งนี้นะครับอ่ะแล้วนี่ครับบรรดานักเตะเดินลงสนามมาที่ต้องโอ้โห
ก็ต้องแหวกนะแหวกกองเชียร์มา
แหวกแฟนบอลเข้ามาเลยใช่ครับ เอาไปดูเกมในรอบชิงชนะเลิศกันก่อนเดี๋ยวมาคุยกันเรื่อง
กองเชียร์นะ
กองเชียร์อีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
เกมในรอบชิงชนะเลิศครับแน่นอนครับนี่ครับหมอนทองวิทยานะครับลงสนามในชุดสีเก่งนะครับเขียวขาวนะครับแล้วก็ภายใต้การคุมทัพของอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐนะครับขณะที่ทีมอบจชัยนาทครับเมื่อสักครู่นี้มาในชุดสีชมพูนะครับ อยู่ภายใต้การคุมทีมของอาจารย์อนุสรณ์ปานสันเทียนะครับ แล้วดูครับไฮไลท์ครับเริ่มเกมมาเพียงสามนาทีครับฟรีคิกลูกนี้ครับอัศนีภูสุดสูงครับยิงเข้าไปก่อนเลยครับโอ้แล้วดูครับสนาม
โอ้โฮ
คือแม่คือภาพบรรยากาศมันดีก็ดีแหละแต่ก็แอบน่ากลัวอยู่นะ
ครับ ใช่
ว่ามันใกล้เกินไปอ่ะ
ถูกต้องครับ
มันใกล้เกินไปนะครับสำหรับแฟนบอลครับนี่ครับเป็นประตูให้หมอนทองครับขึ้นนำก่อนเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับครึ่งหลังครับอบจชัยนาทแก้เกมออกมาได้ดีครับและนาทีที่สามสิบสี่ครับได้ประตูตีเสมอจากจังหวะนี้ครับ ธีรเทพทองคำครับไปสกิดบอลเปลี่ยนทางหน้าประตูเข้าไปครับตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอ้โหแล้วดูบรรยากาศ
คือคึกคักและกองเชียร์เนี่ยเยอะทั้งสองฝั่งเลยนะครับใครยิงก็เฮครับ
ครับผม ใช่เลยครับแต่ว่าแม่ก็ยังย้ำคำเดิมว่ามันใกล้เกินไปนะอ่าแล้วนาทีที่สี่สิบสองครับกลายเป็นฉันทวัฒน์กาติบครับรับบทฮีโร่ครับยิงประตูชัยนะครับให้อบจชัยนาทครับพลิกกลับมาแซงเป็นสองประตูต่อหนึ่งและก็จบเกมไปด้วยสกอร์นี้เลยครับทำให้อบจชัยนาทครับเอาชนะหมอนทองวิทยาไปสองประตูต่อหนึ่งครับคว้าแชมป์ไปครองนะครับหลังพลาดมาเมื่อปี
ครับ
สองพันยี่สิบสาม นะครับพร้อมรับทุนการศึกษาครับ สองแสน บาทครับขณะที่รองแชมป์หมอนทองวิทยารับทุนการศึกษา เจ็ดหมื่น บาทแต่แต่เรื่องทุนการศึกษานี่ต้องบอกว่าทั้งสองทีมในรอบชิงเนี่ย
ครับ
แม้ได้รับการอัดฉีดค่อนข้างเยอะนะครับจากอืม
คืออัดฉีดเยอะกว่าเงินรางวัลแน่นอน
ถูกต้อง
นะ ภาคเอกชนหลาย ๆ เจ้าเนี่ย โอ้โฮ ต้องบอกว่าให้กันมาตั้งแต่ก่อนแข่งแล้วด้วย
ครับผมใช่แล้วก็มีการประกาศเรื่องของสวัสดิการอะไรมากมายเลยนะสำหรับจากอินฟูคนดังและก็ดาราต่างๆนะครับ
นี่ ครับ ใช่
นี่ครับก็ถือว่า ล้างตาได้สำเร็จนะครับเพราะว่าผิดหวังมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็อดทนมา
ใช่ครับ
สอง ปีครับก่อนที่จะคว้าแชมป์ครับก็ขอแสดงความยินดีกับอบจชัยนาทด้วยนะครับ หลังจบเกมครับโค้ชอ้อนครับอนุสรณ์ปาสันเทียครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมอบจชัยนาทนะครับก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าพอใจผลงานลูกทีมครับที่สามารถปลดล็อกคว้าแชมป์รายการนี้มาได้นะครับเพราะว่าแน่นอนครับเหมือนกับเป็นปมของทีมอบจชัยนาทกับการเข้ารอบชิงแล้วก็พลาดแชมป์ไปเมื่อปี
ครับ
สองพันยี่สิบสาม ครับ
ก็รู้สึกภูมิใจครับก็ก็ถามว่ามันแผนในใจมาตั้งแต่ครั้งนู้นนะก็ก็รู้สึกว่าเราได้ได้ได้คลายออกมาแล้วว่าถ้วยใบนี้อยู่ที่ชัยนาทเพราะที่ชัยนาทนะเหลือแค่ถ้วยเจ็ดสี กับถ้วยกอหลังจากนั้นเราได้เกือบทั้งหมดในในบอลขาสั้นทั้งหมดแล้วครับก็สิ่งสำคัญคือบอกเด็กทุกครั้งว่าอย่าเหลิงกับแค่ผลงานเพราะเราต้องเจออะไรอีกเยอะนะครับ
นี่คือการสัมภาษณ์ของทีมแชมป์นะครับขณะที่อาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมโรงเรียนหมอนทองนะครับยอมรับว่าคุณภาพของผู้เล่นเนี่ยรวมถึงประสบการณ์ยังเป็นรองอบจชัยนาทนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่เด็กๆชุดนี้จะได้เรียนรู้และก็กลับไปพัฒนาตัวเองเพื่อยกระดับฝีเท้าของตัวเองนะครับและยังสามารถต่อยอดกลับมาแข่งขันในรายการนี้ได้อีกในปีหน้าครับ
ผมก็ดีใจนะกับสำหรับทีมอบจชัยนาทที่ได้แชมป์ไป แล้วก็สิ่งที่ดีใจที่สุดเลย ก็คงไม่ใช่ว่าแชมป์หรือรองแชมป์ ดีใจที่สุดเลยก็คือผล นะของกองเชียร์ที่มีมาอย่างมโหฬารซึ่ง เราไม่เคยพบเคยเห็นมาแม้กระทั่งเราอายุขนาดนี้เคยมีอยู่บ้างบางช่วงบางตอนแต่ไม่มากถึงขนาดนี้แต่วันนี้มันมากซะจน คือพูดง่ายๆนะถ้าเป็นที่อื่นเขาคงถ้าเป็นระดับฟีฟ่าก็คงแข่งขันไม่ได้เพราะว่าคนมันล้นไปแต่นี่ด้วยคำว่าได้คุยกับทีมชัยนาทไปแล้วว่าวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ เราต้องเดินผ่านมันให้ได้ ถ้ามันไม่จบ เราสองทีม ครองแชมป์ร่วม ก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะว่าโอเคแต่ถ้าเกมมันต่อไปได้โอเคนั่นไปเลยสำหรับเรื่องผลแพ้ชนะหมอนทอง ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นเพราะเรารู้เลยว่าปีหน้าเด็กชุดนี้ข้างหลังเราเนี่ยเล่นได้ นะบางคนอีกสองปี ก็ยังอยู่ต่อไป
อ่านี่อาอาจารย์สกลก็พูดเองว่าก่อนแข่งเนี่ยด้วยบรรยากาศที่มันคึกคัก
ครับ อืม
แล้วก็แฟนบอลเนี่ยทะลักเข้าไปในสนามเยอะเกินไปเนี่ยก็มีการตกลงกันแล้วว่าถ้ามีเหตุการณ์แล้วแข่งขันไม่จบเนี่ยไม่ว่าสกอร์ใครจะนำใครจะตามเนี่ยจะครองแชมป์ร่วมกันเลย
ครับ ครับ อา ครับผม แล้วก็มีประมาณว่าเกือบที่จะต้องยกเลิกแล้วนะเออ
ใช่ คือตอนแรกฝ่ายจัดเนี่ยก็ลังเลว่าโอ้โหคือแฟนบอลทะลักเข้ามาแล้วจัดการไม่ไหวเนี่ยอาจจะไม่มีการแข่งขันเลย
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ตกลงร่วมกันเลยว่าอ่ะก็แข่งสถานการณ์ที่มันอาจจะอึดอัดอาจจะลำบากแต่ว่าก็แข่งไปเพราะว่าตอบแทนแฟนๆที่เข้ามาแล้วนะครับ
ครับผม ครับผม
อ่าสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ก็บอกแล้วว่าแหมผลการแข่งขันมันมันเป็นอีกเรื่องนึง
ครับ
บรรยากาศเนี่ยสำคัญจริงๆแต่ว่าหลังการแข่งขันนะครับก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมาย
ครับผม
ทั้งเรื่องของการปล่อยให้แฟนบอลเข้ามาโดยที่ไม่ได้มีแผนการรองรับครับ
อืม ครับ
คือหลายคนมองว่าถ้าเกิดว่าเตรียมแผนไว้ดีๆเนี่ยน่าจะมีรั้วรอบขอบชิด
ครับ
นะครับให้ไม่ให้เกินพื้นสีเขียวก็คืออยู่บนลู่วิ่งเท่านั้น
ถูกต้อง
แต่พอปล่อยมาแบบหน้างานแบบตัดสินใจทันทีทันใดเนี่ยสังเกตว่าตามภาพเลยนะทะลักเข้ามาชิดเส้นเลยครับ
ครับ คือเราคิดถึง worst case ก่อนไง
ใช่ครับ
ถ้ามันเกิดเหตุแบบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นรถพยาบาลจะเข้ามายังไงหนึ่งก่อนนะ
ถูกต้อง
อีกเคสหนึ่งกองเชียร์กับนักฟุตบอลเนี่ย
ครับ
อยู่ชิดกันแบบนี้เนี่ย ถ้าอุณหภูมิของเกมอะอย่างที่เห็นกันรอบชิงเนี่ยมันเดือดอยู่แล้ว
ใบเหลืองว่อนเลย
แล้วถ้ามันเลยป้ายขึ้นมาเนี่ย โอ้โห
ใช่
แล้วใครจะมาควบคุมอยู่ เพราะว่าเราก็ไม่เห็น
ถูกต้อง
เอ่อ ตำรวจหรือว่าควบคุมฝูงชน
ได้เยอะขนาดนั้น
อ่า ใช่ แล้วก็อยู่ใน
คือใช่
พื้นที่ด้วยเออ
นะครับแล้วก็สังเกตว่าเวลาน้องๆได้ลูกทุ่มหรือว่าได้ลูกเตะมุมเนี่ยพอเกมมันเดือดเนี่ยอารมณ์ร่วมแฟนบอลก็มานะ
ครับ อืม อา
ก็มีภาพที่ไม่ค่อยน่ารักออกสู่สายตาคนเนี่ยหลายๆภาพเหมือนกัน
เสียงด้วย
ใช่ทั้งเสียงตะโกนด่าทั้งการแสดงท่าทางต่างๆซึ่งฝ่ายจัดก็ออกมานะครับบอกว่าก็ซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีกระแสจากแฟนๆมาขนาดนี้นะครับแต่ก็กราบขออภัยเป็นอย่างสูงสำหรับเหตุการณ์ความแออัดและข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นในวันนี้เราขอน้อมรับว่าการวางแผนรองรับเนี่ยไม่สามารถครอบคลุมจำนวนผู้ชมที่หลั่งไหลเข้ามาได้อย่างมากมาย
อา ครับ
ซึ่งเกินกว่าความคาดหมายของผู้จัดงานเป็นอย่างมากทันทีที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยทีมงานของเราก็ได้พยายามอย่างเต็มที่และก็ทำทุกวิถีทางเพื่อดูแลและควบคุมสถานการณ์คณะผู้จัดงานเนี่ยขอน้อมรับทุกความคิดเห็นและข้อเสนอแนะด้วยความเคารพอย่างสูงสุดและจะนำทุกข้อติชมเนี่ยไปพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนเพื่อใช้เป็นบทเรียนอันล้ำค่าในการวางแผนและปรับปรุงการจัดการแข่งขันในครั้งต่อไปให้มีประสิทธิภาพปลอดภัยและสร้างความประทับใจให้กับทุกท่านมากยิ่งขึ้น
ครับผม
ก็มีการชี้แจงออกมาหลังจากเกิดภาพนี้ทันทีแต่ว่าก็ถือว่าโชคดี
อืม โชคดีใช่
ที่ไม่ได้มีเหตุการณ์บานปลายนะครับ
ครับผม
อ่าถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์ชุลมุน
ถูกต้อง อา
หรือเหตุการณ์ที่ต้องการรถแอมบูเลนซ์เข้ามา
อา
หรือเหตุการณ์ที่เราคาดไม่ถึงเนี่ยโอ้โหก็ไม่รู้ว่ามันจะจัดการได้ยังไงเหมือนกัน
ครับ อืม อ้าว ก็ถือว่าจบด้วยดี
ครับ
ไม่มีเหตุการณ์วุ่นวายอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ถือว่าทีมอบจ.
อ่า กระแสดีเลย
ชัยนาทเนี่ยก็เล่นท่ามกลางความกดดันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ
คือเมื่อวานทั้งสองทีมเนี่ยครับก็นักบอลเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่ามันเล่นยาก
ครับ
จังหวะทุ่มจังหวะเตะมุมหรือบางทีจังห่วะสื่อสารกันในสนามเนี่ยโอ้มันไม่ได้ยินเลย
ใช ถูกต้อง ใช่
โค้ชตะโกนสั่งมาก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน
ครับ
อ่าเป็นนัดบรรยากาศที่มันแปลกจริงๆแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทั้งสองทีมก็เล่นกันด้วยความเต็มที่นะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นอบจชัยนาทที่คว้าแชมป์ไปส่วนหมอนทองครับชื่อนี้เนี่ยแน่นอนว่าแฟนฟุตบอลติดตามกันต่อเนื่องแน่นอน
นี่ครับ ตอนท้ายนี่ต้องให้การ์ดเนี่ยไปคุมตัวนักเตะออกจากสนามเลยนะ
ใช่ครับ
คือแม่มันก็เนี่ยมันควบคุมลำบากไง
ใช่คือ
พอยิ่งหมดเวลาแล้วด้วยนะไม่รู้จะ
เนี่ยครับ
เออ
คือพอเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงมีกระแสเนี่ยก็ต้องดูแลกันหน่อยเพราะว่ามันเป็นแผนที่ฝ่ายจัดไม่ได้เตรียมไว้ครับ
ครับผม
คือถ้าเตรียมไว้อาจจะมีรั้วมาช่วยกั้นมันก็จะมีโซนอย่างชัดเจนพอไม่ได้มีรั้วมากั้นเนี่ยใช้คนกั้นเนี่ยโอ้มันกันกั้นไม่พอแน่นอนครับกระแสแล้วแฟนๆที่อยู่มหาจันทร์ก็ปีนลงมาด้วยนะ
อืม ใช่ โอ้โฮ ครับผม
อ่าแล้วก็เกมการแข่งขันก็เลื่อนออกไป ก่อนกว่ากำหนดเนี่ยเกินครึ่งชั่วโมงด้วยครับ
ใช่ครับผมเอาละครับนี่ก็คือบรรยากาศที่เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ของฟุตบอลนักเรียนและก็วงการฟุตบอลไทยเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
ครับ